ที่เรือนจำกลางอุดรธานีนายเจนเจตเจนนาวินรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานเปิดโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ตรวจคัดกรองหาการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ B C ร่วมกับการตรวจคัดกรองหาการติดเชื้อ HIV และซิฟิลิสในผู้ต้องขังเรือนจำค่ะโดยมีเครือข่ายสุขภาพจังหวัดอุดรธานีและเจ้าหน้าที่ร่วมตรวจคัดกรองซึ่งมีเป้าหมายค่ะเป็นผู้ต้องขังเข้าใหม่จำนวน 1,500 คน ทางด้านนายภัทรพงษ์หมวกสกุลผู้บัญชาการเรือนจำกลางอุดรธานีกล่าวว่ากรมราชทัณฑ์ได้ร่วมกับกรมควบคุมโรคมีนโยบายให้ดำเนินการคัดกรองโรคเอดส์โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ไวรัสตับอักเสบเพื่อให้ผู้ต้องขังค่ะได้รับการค้นหาและรักษาโดยเร็วอีกทั้งจังหวัดอุดรธานีค่ะยังได้ถูกคัดเลือกให้เป็น1ใน4จังหวัดนำร่องของประเทศไทยในการกำจัดไวรัสตับอักเสบตามเป้าหมายภายในปี 2573 นี้ ทางด้านเรือนจำกลางอุดรธานีค่ะก็ได้ดำเนินงานคัดกรองดังกล่าวมาตั้งแต่ปี 2565 ซึ่งปัจจุบันได้ดำเนินการคัดกรองผู้ต้องขังมาแล้วทั้งสิ้นจำนวน 3,206 รายจากจำนวนผู้ต้องขังทั้งหมดโดยในปี 2566 ค่ะมีผู้ต้องขังเข้าใหม่จำนวน 1,500 รายทางนี้เพื่อค้นหาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เชิงรุกเพื่อให้เกิดการรักษาที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพให้สำเร็จตามเป้าหมายภายในปี 2573 โดยดำเนินการระหว่างวันที่ 25 ถึง 27 กรกฎาคมนี้ค่ะ
ทำงานร่วมกับระบบที่วิทยาศาสตร์ว่า ถ้ามี